สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนว่ายน้ำหลังจากที่หยุดไปนานกี่เดือน
โอ้หลายเดือนอะ
อ่ะไปไปเปลี่ยนชุด อ้าวเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วครับนี่ เดี๋ยววันนี้มีหลายคนเรียนพร้อมกัน วอร์มครับวอร์มครับตอนนี้วอร์มก่อนอบอุ่นร่างกาย ตีโฟมก่อนครับตีโฟมทบทวน บีมมาเรียนป้าถามครูว่าบีมเรียน บีมลืม บีมลืมท่าว่ายน้ำยังครูบอกยังไม่ลืม <laughs> ยังว่ายเป็นอยู่ครับ ผู้ปกครองคนไหนสนใจอยากให้ลูกเรียนว่ายน้ำนะครับเรียนกับครูวิทย์ได้ที่สระว่ายน้ำแอปเปิลพูการันตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามีเพื่อนเรียนหลายคนนี่บีมบีมสนุก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาแล้วเที่ยวนี้ไม่มีโฟมครับ เพราะบีมไว้เบี้ยว บีมว่ายเป็นแล้วนะแต่ท่ายังไม่ค่อยสวย ว่ายยาวแนวยาวของสระ มาเดี๋ยวดูกันบีมจะว่ายไปถึงไหม ความยาวของสระน่าจะประมาณยี่สิบเมตร อ่าถึงอยู่นะ แจ๋ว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  ไหนไว้กลับไว้ไว้กลับแล้วครับ ยี่สิบเมตร อ้าวถึงแล้ว เอาสลับกันเก็บโฟม บีมไกล ไว้ท่าลูกหมาตกน้ำครับ <laughs> ลอยตัวหนึ่งนาที
ดีมา ดาวหงายลอยครับลอยมา มือมือขยับตัวได้ลอยครับ เอามาเข้ามามา เข้ามาเจ๊อาร์ตมา
ไหนดูซิบีมจะดำน้ำไปถึงฝั่งตรงข้ามไหม ไปแล้ว ลงลึกลงลึก โผล่แล้ว ดำน้ำไม่ถึงห้ามลอยครับ ตัวต้องอยู่ใต้น้ำห้ามลอยขึ้นมา ดูที่บีมไปเกินครึ่งสระไหม <laughs> เออเลยครึ่งเลยครึ่ง เลยครึ่งสระเลยครึ่งสระ
เด็กๆทำอะไรกันครับ โอ้โห กินนมอิ่มตื่นกันแล้วล่ะลูก ฮะ น่ารักจังเลย มีต้องหกตัวแน่ ฮะ ทำไม ร้องอ่ะถ้าไม่ได้ยินเสียงเลยร้องอะไรกัน หืมเสียงเบาจังเลย หืม โอ้ใครคุยกับหนูเนี่ย หนูเลยตื่นเลย ใครคุยกับหนูเนี่ย ใครคุยกับหนู หืม ใครคุยกับหนูนะ โอ้โห ออกมาเดินเล่นกันแล้วเหรอจ๊ะ ฮะเสือน้อยทั้งหลาย เสือน้อย ฮะ โอ้ย เก่งนะเนี่ย มาเร็วมาเร็วเมีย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 ว มาเร็วมามามาเดินมาเดินมาลูกมามามา มาเร็วเสือน้อยมา เสือน้อยมาเร็วมามา เริ่มเดินกันแล้วอ่ะลูกโอ้ยเดี๋ยวก็ใกล้อดนมแล้วสิ ใกล้แจกได้แล้วสิให้เปล่า ดูดิ นี่ แม่แม่พี่พี่ กินอาหารซองกัน อร่อยไหมจ๊ะ ฮะ โอ้โห มาเร็วตัวเล็ก ตัวเล็กออกมาเร็วลูก โอ้โห น่ารักกันจังเดินออกมาแล้ว ได้กินคุณแม่กินอาหารดิเดี๋ยวรีบเดินออกมากันเนี่ยฮะ ฮัลโหล เก่งจังเลยออกมาเดินเล่นกันแล้ว ดูน้องซาบะ เขามานอนหนุนขาแม่ให้ลูกกินนม มาอ้อนแม่บีดู ปกติไม่เคยมาอ้อนขนาดนี้นะเนี่ย ดูกะปิดิ กะปิอยากมีลูกมั้งใส่ ไปนอน <laughs> ลูกซาบะอีกตัวนึงอยู่นู้น นี่ เริ่มเดินกันแล้วโตกันแล้ว เดี๋ยวใกล้แจกได้แล้วเนี่ยใครอยากได้บอกแม่บีได้นะ น้องบ้า มาเร็วตัวเล็กมากินนมเร็วๆลูก เลี้ยงลูกอ้วนทุกตัวเลยท้องเป่งเลย เบบีทำอะไรกันคะโอ้ เล่นกันเหรอ เริ่มเดินเล่นกันแล้วเนี่ยหืม โตแล้ว ดู เล่นกับกะปิกะปิอย่าทำน้องแรงนะ อืม สนุกสนานกันใหญ่ อ่าดู พี่ๆทุกตัวเล่นกับน้องอืมอย่าเล่นกับน้องกันแรงนะ น้องเริ่มเดินกันแล้วเนี่ย ฮะ อดนมยางอดนมแล้วจะได้แจกคนอื่นฮะเด็กๆฮะ จะได้หาบ้านไปอยู่บ้านใหม่กัน หืม อืมดูสิ หลายตัวแม่บีเลี้ยงไม่ไหวนะโอ้โห นี่ ซูชิซูชิดูซูชิยอกน้อง ตัวสีอ่อนนี่สงสัยรักซูชิเนี่ยเห็นอยู่เล่นกับซูชิตลอดเลย อืมอืมอ่ะอ่ะ หาแม่เหรอ ฮะ ร้องหาแม่เหรอ พี่เล่นกับน้องเบาๆนะลูก อืม ซูชิกับกะปิ แกล้งน้องน้องกิ้งไปกิ้งมาอยู่ในท่อน่ะฮะ ไปเคี่ยน้องเข้ามา อ่าดูดูดู เอาเอาเอา เอา น้องร้องแล้วไปแกล้งน้อง ดูน้องออกมาดูซูชิ ซูชิอย่าแกล้งน้องนะ เอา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  ดู